สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะจะเป็นมงกุฎน้ำแข็งนะคะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้เลยแจกฟรีนะคะทั้งหมด 4,000 ชิ้นด้วยกันค่ะนี่จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะสำหรับแบบที่แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้ค่ะมีชื่อว่า Chase Hero Simulator นะคะเดี๋ยวจะปะลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะเมื่อเข้ามาใน map แล้วเนี่ยจะมีปุ่มนะคะเป็นฟรี GC ค่ะวิธีการรับนะคะเราเนี่ยจะต้องทำ quest ทั้งหมด 4 อย่างนี้ให้ครบนะอันแรกนะคะเราจะต้องเปิดกล่องรายวันค่ะเป็นกล่องของขวัญนะคะให้ครบทั้งหมด 25 กล่องค่ะสามารถกดนะคะที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะด้านซ้ายมือบนนะแล้วก็กดปุ่มเคลมแบบนี้ค่ะทำให้ครบนะคะทั้งหมดตามจำนวนที่เขาบอกนะคะทั้งหมด 25 กล่องค่ะแล้วก็ต่อมานะคะเราเนี่ยจะต้องเปิดหีบค่ะทั้งหมด 4,000 หีบให้ครบนะคะการเปิดหีบเนี่ยสามารถกดนะคะที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดปุ่มคำว่า Open แบบนี้ค่ะก็จะเป็นการเปิดหีบนั่นเองหากว่าเรานะคะไม่เอาของเนี่ยก็กด sell ได้เลยนะส่วนหากว่าเรานะคะจะเอาของอันไหนเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม Equip ได้เลยค่ะแล้วก็กด sell นะคะของที่เราไม่เอานะคะต่อมานะคะเราเนี่ยจะต้อง summon สัตว์ขี่ค่ะไปจำนวน 40 ตัวนะคะทุกคนสามารถทำได้เนี่ยโดยการวิ่งไปที่ตรงนู้นได้เลยจะมีนะคะเป็นเมาส์อยู่ค่ะก็เข้าไปนะคะแล้วก็ไปซื้อสัตว์ขี่ค่ะไป summon ให้ครบนะคะทั้งหมด 40 ตัวค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเราต้องไปฆ่าบอสใน dungeon ค่ะให้ครบนะคะทั้งหมด 60 ตัวนะคะทุกคนนี่เลย dungeon นะคะจะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะเข้าไปในประตูนะคะแล้วก็ไปตีบอสค่ะให้ครบทั้งหมด 60 ตัวนะคะหากว่าทำได้เนี่ยเราเป็น 4,000 คนได้นะคะสามารถกดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะก็สำหรับวิธีการรับของฟรีเนี่ยก็เพียงเท่านี้นะงั้นเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ